อ่ะพี่เดินไปข้างบนเนี่ยสวัสดีครับพวกเรา ตอนนี้ผมแวะมาเยี่ยมโรงพยาบาลสิรินธรนะครับโรงพยาบาลสิรินธรก็เป็นโรงพยาบาลของ กรุงเทพมหานครนะ อยู่ที่เขตประเวศก็ถือว่าเป็นโรงพยาบาลใหญ่ ที่มีขนาดประมาณ400เตียงใช่ไหม400เตียงก็วันนี้วันที่ก็แวะมาเอาขนมมาเยี่ยม เจ้าที่หน่อยพยาบาลอะไรเงี้ยเอาซาลาเปาขนมจีบมาเยี่ยมแล้วก็จะมาถามสถานการณ์โควิดหน่อย ว่าเป็นยังไงบ้างจริงแล้วก็มีเดินเข้ามาก็มีพวกเราที่ตรวจ ATK บวกนะ แล้วก็รอรับยาอยู่จริงแล้วก็ถือว่าโรงพยาบาลสิรินธรก็เป็นโรงพยาบาลหลัก ของฝั่งตะวันออกนะก็รับจากหลายที่มาแล้วก็เดี๋ยววันนี้เจอหลายท่านแล้วท่านรองผอ.ก็อยู่อันนี้เรามาไม่ได้บอกล่วงหน้านะแต่ท่านก็อยู่กันเต็มคอยดูแล <laughs> คือไม่รู้จะไปไหนใช่ไหม
มาทุกวัน
มาทุกวัน
คนไข้ ATK เยอะค่ะท่าน
โอเคนะเดี๋ยวไปเล่าฟังหน่อยสถานการณ์เป็นยังไงแต่เมื่อกี้ก็เดินทักทายผู้ป่วยที่โควิดนะก็คุยกันธรรมดา คุยกันก็ให้กำลังใจกันนะครับไม่ได้มีอะไรผมว่ามัน สถานการณ์มันถึงแม้มันจะมีคนติดเยอะแต่ว่า ก็อาการก็ไม่รุนแรงเมื่อกี้ก็เจอคุณพ่อคุณแม่พาลูกมาติด2 คน นะก็พยายาม กังวลเรื่องผู้ป่วย608นะอายุเยอะแล้วก็นั่นเยอะเดี๋ยวเราลองคุยกับท่านผอ.ดู ว่าแต่โรงพยาบาลนี้ก็ดี90ไร่เหรอเนี่ย
90 ไร่ค่ะ
90ไร่นะนี่เราก็เอามาแยกคุยกันหน่อยห่างจากกลุ่มผู้ป่วยจะได้ไม่ต้องไปเห็นหน้าเห็นตาผู้ป่วยนะจะได้แบบมี ความ privacy ของผู้ป่วยแต่ว่า ก็เดี๋ยวให้ผมว่าให้คุณหมออธิบายพวกเราจะเตรียมตัวกันถูกนะ แล้วก็ผมก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะผมเป็นวิศวะก็มาฟังคุณหมอพูดดีกว่า น้องเขาช่วยจัดโต๊ะให้นั่งคุยกันริมสวน โรงพยาบาลก็ที่ของคุณหญิง
คุณหลังค่ะ
หลังกันตารัตน์ช่วยบริจาคที่ดินให้ ก็ความเจริญก็ตามมาเนาะเชิญเลยครับเอา นั่งเลยครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านผอ.เพิ่งกลับไปใช่ไหมเนี่ย
พอเพิ่งกลับไปเมื่อคืนเนี่ยค่ะ
เสียดายนะ คือเราก็ไม่โทรมาก่อนก็เกรงใจท่านไงอ่ะพี่แนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะณัฐธิราพรแดงเอียดค่ะรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารสวัสดีค่ะ
เชิญนะครับทีละคนเลยไหม
สวัสดีค่ะกัลยาแสงรัศมีหัวหน้าฝ่ายพัสดุโรงพยาบาลสิรินธรค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บรรจงนิธิปรีชานนท์ค่ะ หัวหน้าพยาบาลค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะธิดารัตน์พุ่มอินทร์ผู้ช่วยหัวหน้าพยาบาลค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะสาวรักษ์โอแสงใสฝ่ายบริหารงานทั่วไปค่ะ
โอเคครับอันนี้ก็มาแบบไม่ได้บอกล่วงหน้านะ คือทุกคนเนี่ยวันอาทิตย์ก็ประจำอยู่ในพื้นที่นะครับไม่ได้ไปไหนนะครับก็ถือว่าช่วยดูแลประชาชนก็ขอบคุณพี่ๆมากนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ผมมาไม่นึกว่าจะเจอใครเนี่ย นึกว่าจะเอาซาลาเปาฝากแล้วก็กลับปรากฏว่ามีท่านรองผอ.ท่านหัวหน้าพยาบาลเลยก็เดี๋ยวเอาไปลองอธิบายสถานการณ์นะครับใครว่าเป็นไงบ้างผู้ป่วยปัจจุบันเยอะแค่ไหนแล้วก็สถานการณ์เป็นไงพี่พยาบาลได้ไหมพี่
ค่ะขออนุญาตให้หัวหน้าพยา
ท่านรองสั่งการหน่อย
ขออนุญาตให้หัวหน้าพยาบาลรายงาน
นี่ท่านรองมาจากราชพิพัฒน์
ราชพัฒน์ค่ะ
เก่งมาช่วยตรงนี้ท่านพี่นั่งนี่เลยมั้ยจะได้ใกล้ผม
เชิญค่ะพี่น้อยเชิญค่ะ
ค่ะขออนุญาตค่ะ
ก็เล่าสถานการณ์พวกเราจะได้เตรียมตัวถูกฮะ
ค่ะกลุ่มคนไข้ที่ปัจจุบันนี้ก็จะอยู่ประมาณ200 240
ต่อวัน
ต่อวันนะคะที่จะมาตรวจแล้วก็รับยาซึ่งในส่วนนี้ก็จะมีประมาณ 5% ที่จะต้องรับเข้าไว้ในนอนในโรงพยาบาล
110นี่คือเป็น ATK
นะคะ เป็น ATK บวกค่ะ
บวกก็จะมีทั้งเด็กวัยรุ่นมีอะไรเงี้ย
มีทุกวัยเลยค่ะตั้งแต่เด็กเล็กไปจนกระทั่งถึงผู้สูงอายุกลุ่ม 608 ก็จะเยอะมากค่ะ
ครับ เพราะกลุ่มที่เราจะรับคือพอมาปุ๊บหมอก็จะดูอาการ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดอาการไม่หนักไม่มีก็ให้ยา
ค่ะ
ได้ยาทุกคนไหมครับหรือว่าดูให้ยาตามอาการ
จะดูตามอาการค่ะแพทย์จะเป็นคนพิจารณาค่ะ
อ๋อโอเคครับ
ซึ่งโดยการที่เขาเข้ามาเนี่ยเราจะมีทีมที่ประเมินซักประวัติประเมินอาการแล้วก็รายงานแพทย์
ครับ
ก่อนที่จะมีการสั่งยาให้
โอเคงั้นตอนนี้ก็ยามีพอไหมหมอ
ยามีพอค่ะแล้วก็จุดที่เราให้จัดให้นี่จะเป็น one stop service คนไข้มาซักประวัติแล้วก็นั่งรอเลยจนกระทั่งได้รับยาและใบรับรองแพทย์ค่ะ
โอเค อาจจะต้องรอนิดนึงเพราะคนเยอะก็ไม่เป็นไรนะครับนี่ตัวเลข
รอนิดนึงค่ะ
ยาที่ทางกระทรวงส่งสาธารณสุขส่งมาให้พอ
เพียงพอค่ะ
เห็นบอกเพิ่งส่งมาเมื่อกี้ด้วยคือยาก็มีสองสำรับมีฟาวิ
ค่ะ ใช่ค่ะ มีสองสำรับกับโมโนพิลาเวีย
กับโมนู ซึ่งก็แล้วแต่หมอให้แต่ว่าสาธารณสุขเขาก็ให้มาดีให้มาพอนะเพราะฉะนั้นเรื่องยาไม่มีปัญหาตอนนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ไม่มีปัญหาค่ะ
โอเคก็พอแล้วก็จำนวนผู้ป่วยตอนนี้เพิ่มขึ้นหรือว่าคงที่หรือว่าไงฮะจำนวนผู้ป่วยที่เข้ามา
จำนวนผู้ป่วยของ OPD นี่ค่อนข้างคงที่ค่ะ
OPD คือ outpatient ผู้ป่วยนอก
Outpatient ใช่ค่ะ
ก็คือว่าคนที่ไม่ได้ต้องนอน
ไม่ต้องนอนค่ะเป็นสีเขียวแล้วก็มาก็คือใช้ระบบเจอแจกจบ
โอเค
นะคะ
ก็ประมาณวันละ200กว่าคน
ค่ะ
ก็ค่อนข้างคงที่อันนี้เราก็รวบรวมจากแถวๆนี้ฝั่งตะวันออก
ใช่ค่ะ
ครับก็ดูแล้วก็ไม่ได้มีตัวเลขที่น่าเป็นห่วงมากแต่มันก็แพร่เร็ว
ค่ะ แพร่เร็วค่ะ
นะครับแต่ดูแล้วก็อาการนั้น
ค่ะ
5% ก็คืออาจจะเป็นวันละ10คน
ค่ะ
ต้องมีเตียงแต่เตียงมันก็มีพอไหมตอนนี้
มีเตียงยังมีพอค่ะก็จะมีคนไข้ turn ทั้ง มาอยู่จนรักษาหายแล้วก็กลับแล้วก็จะมีเตียงสำหรับรับคนไข้ใหม่เข้าไป
ปัจจุบันเรามี 400เตียง
ค่ะ เรามี400 เตียงค่ะ
เป็นเตียงโควิดกี่เตียงฮะ
เป็นเตียงโควิดไว้60เตียงค่ะตอนนี้
ก็ยังพออยู่มันจะสามารถเบ่งได้อีกถ้าจำเป็น
ยังพออยู่ค่ะ ยังเบ่งได้ค่ะ
ยังเบ่งได้เพราะใครแล้วโหตอนหนักนั้นกี่เตียงฮะ
ตอนนั้น
1,000 เตียง
รวมทั้งหมดแล้วเป็นพันเลยค่ะ
<laughs> นี่หัวเราะได้แล้วตอนนี้หัวเราะออกตอนนี้หัวเราะกันตอนนู้นน่ะโอ้โหเครียดเลย
ตอนนั้นมีทั้งศูนย์พักคอย3ศูนย์พักคอย
ตอนนี้หัวเราะได้ ครับ
นะคะแล้วก็1 hospital นะคะซึ่งเราก็จะต้องจัดอัตรากำลังออกไปช่วยดูแล
โอ
สาม
ตรงนั้น
เค
วัดแล้วก็อีกบึงหนองบอนแล้วก็อิลิแกน
ทั้งหมด ค่ะ
ใช่เก่งเลยนี่สตรีเหล็กทั้งหมดเลยเนี่ยโอ้โห
ด้วยค่ะ
มันบทเรียนที่ผ่านมาก็ช่วยหนนี้เยอะ
ค่ะ
งั้นตอนนี้คือว่าเตียงเองก็ไม่ได้คิดเป็นปัญหามากคิดว่า
ไม่ได้ค่ะยังรับไหวค่ะ
พอได้และจำนวน60เตียงเนี่ยตอนนี้ใส่ท่อกี่คน
ค่ะ ใส่ท่อ 3
ใส่ท่อคืออาการหนักใช่ไหมเป็นแดงใช่ไหมใส่ท่อ
ค่ะ ระดับแดงค่ะ3คนค่ะแล้วก็มีใส่เครื่องไฮโฟลคือให้ออกซิเจนแรงดันสูงอีก6คน
3 คน ก็คือไม่ได้น่ากลัวอะไรอุปกรณ์เรามีพอ
มีพอค่ะ
แล้วจำนวนที่ใส่ท่อกับ high flow เนี่ยก็เป็นคนป่วยที่มีโรคเรื้อรังอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่เป็น608
ใช่ค่ะส่วนใหญ่608แล้วก็ติดเตียง
608เดี๋ยวคุณพี่พยาบาลช่วยอธิบายทีว่าคืออะไรประชาชนจะได้เข้าใจ
เป็นกลุ่มคนไข้ที่มีโรคประจำตัวที่ทำให้มีความเสี่ยงสูง
เช่นเบาหวานความดัน
เช่นเบาหวานความดันโรคอ้วนโรคหัวใจโรคมะเร็ง กลุ่มนี้นะคะแล้วก็
เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ถ้าเราเป็นพวกปลูกเปลี่ยนถ่ายอวัยวะด้วยมีไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
งั้นคนถ้าเราเป็นกลุ่มนี้ต้องระวังเลย
ต้องระวังมากแม้กระทั่งลูกหลานที่เข้ามาเยี่ยมก็จะต้องระวังอะค่ะ
นะครับแล้วกลุ่ม โอเคแล้วกลุ่มอายุ60เกินด้วย
ค่ะ
นะแล้วก็กลุ่มสตรีมีครรภ์มีผลไหมฮะ
สตรีมีครรภ์ไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ
ไม่มีอะไรนะโอเคงั้นตรงนี้ก็ยังพอได้ว่าคนหนุ่มสาวที่ต้องใส่ท่อไม่ค่อยมี
ค่ะ ไม่ค่อยมีค่ะน้อยมากค่ะ
มันอาการก็คือไม่ได้รุนแรงมาก
ค่ะ
โอเคนะงั้นถือว่าสถานการณ์คือแพร่เร็วแต่อาการก็ไม่ได้รุนแรงมากเหมือนคราวที่แล้วนะครับ
ค่ะ
นี่ถามว่าปัญหาของโรงพยาบาลตอนนี้คืออะไร
เรื่องของอัตรากำลังค่ะ
เอาตามกำลังก็คือมี พยาบาลติดเชื้อ
คือเดิมก็มีน้อยอยู่แล้วโดยสัดส่วนของคนไข้กับ
บ้าง อันนี้ขอ อัตราเพิ่มใช่ไหม
ใช่ค่ะ
<laughs> โอเคครับ
ค่ะแล้วพอป่วยปุ๊บก็มีผลกระทบเยอะค่ะ
อันนี้สำคัญนะอ๋อ โอเคใช่ครับใช่ครับแต่ว่าก็คือบางทีคนป่วยมาไม่มีอาการพยาบาลเข้าไปดูแลก็เลยไปติดโควิดมาด้วย
นะคะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าพยาบาลก็ติดแต่ไม่ได้มีอาการหนักอะไร
ไม่หนักค่ะไม่ได้มีอาการหนักก็พักแล้วก็แยกตัว
เพราะฉะนั้นแต่ว่าพยาบาลก็คือตามระเบียบวิธีพอติดบวกก็ต้องแยกตัวออก
แยกตัวออก
ก็ทำให้กำลังคนเราน้อยลง
ค่ะ
ตอนนี้พยาบาลติดเยอะไหมฮะบอกได้ไหมหรือว่า
ประมาณ30 คนค่ะแต่ว่า
30 คนจาก กี่คน
จากทั้งหมด414 คน
ก็ถือเยอะนะ
ค่ะ
ก็เกือบ 10% ครับก็ทำให้กำลังเหนื่อยไปนะ
เกือบ 10%ค่ะ ค่ะ
โอเคเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือสถานการณ์ก็ยังคิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรกระทรวงสาธารณสุขก็ดูแลเราดี
ค่ะ
ให้ยาเราดีอุปกรณ์ไอ้พวกท่ออะไรก็มีเตียงก็คิดว่าเบ่งได้
มีพอใช้ค่ะ ค่ะ
นี่อยากจะฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนหน่อยไหมครับ
ก็อยากจะฝากในเรื่องของการระวังตัวนะคะทั้งในเรื่องของการใส่หน้ากากอนามัยการล้างมือ
ครับ โอเค ครับ
ป้องกันที่จะไม่ให้เกิดการแพร่กระจายเชื้อนะคะ
โอเค งั้นหน้ากากควรจะใส่อยู่ตลอดนะ
ยังควรจะใส่ตลอด
ยกเว้นไปอยู่ ที่โล่งแจ้งไม่มีคนอยู่รอบๆอย่างเงี้ยก็พอได้
ค่ะ
งั้นกิจกรรมในที่โล่งแจ้งก็พอได้แต่ว่าถ้าเกิดมีคนหนาแน่นก็ใส่หน้ากากไป
ค่ะ ค่ะเว้นระยะห่างกันหน่อยอะค่ะ
โดยเฉพาะ กลุ่มไอ้608เนี่ยควรจะใส่หน้ากากตลอด
ค่ะ ค่ะ
ล้างมือบ่อยๆนะครับผมว่าก็นี่ถามว่า เราควรจะชัตดาวน์กลับไหม ไม่ถึงขนาดนั้น
ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ
นะเพราะว่าโรคไม่ได้รุนแรงมากนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับดีครับแล้วก็ผมว่าก็ต้องเราก็พร้อมนะ ทางกทมอันนี้ต้องบอกตรงนี้ไม่ได้บอกล่วงหน้านะเนี่ย มาแบบไปแวะซื้อซาลาเปาตรงปั๊มน้ำมันนี่แหละ
ค่ะ
แล้วก็มาเลย ตะกี้เพลินไปเจอเจ้าที่คนหนึ่งที่ปั๊มน้ำมันก็เลยขอว่ามีใครอยู่ไหมเขาบอกว่ามีรองผอ.อยู่แต่ก็ไม่คิดว่าจะเจอนะเนี่ย
ค่ะ
ก็
ก็ลงมาดูข้างหน้าเลยค่ะกลัว
กำลังดูแลงาน
แล้วผมเปิดประตูมาโชคพอดีเลย
ค่ะ
เจอท่านผอ.ตรวจงานอยู่พอดีเลยผมก็ยังงงเลยว่าเป็นยังไงเพราะว่าเราให้คนที่ป่วยเนี่ยอยู่ด้านนอก
ค่ะ
ที่มันมีอากาศถ่ายเท
ไม่ให้ใช่ค่ะให้อากาศโล่ง
ใช่ไหม แล้วเราเมื่อกี้เราก็เดินทักทายเขาสบายเฮฮาเลยนะ
ๆค่ะ
ก็คือมันก็เหมือนคนเป็นหวัดอะแต่เราก็ไม่ได้เข้าใกล้เขานะแต่ก็ให้กำลังใจเขาว่าไม่เป็นไรมีเด็กเล็กๆที่ตรวจบวกด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับผมว่าโรคก็ไม่น่ากลัวผมว่าอย่างนี้คือถ้าเราตรวจบวกต้องป้องกันเลยอะต้องแยกตัวเองถูกไหม
ต้องแยกตัวเอง
คือไม่ใช่ พอเราบวกปุ๊บเราไม่สนใจว่าเราไม่ป่วย ต้องอย่าลืมว่าเราเป็นตัวแพร่ให้คนอื่นได้
ค่ะ
ถูกไหมฮะผมว่าอันนี้สำคัญต้องระวังตัวเองเหมือนกันนะครับ ดีครับคนอื่นมีอะไรไหมครับมีอะไรฝากไหมโรงพยาบาลเรียบร้อยดีนะ
เรียบร้อยค่ะ
เดี๋ยวขาดเหลืออะไรบอกเดี๋ยวจะพาไปดูตึกที่ไม่ได้ใช้ใช่ไหม
ค่ะ
ก็ผมว่าโรงพยาบาลนี้ก็เป็นโรงพยาบาลแกนหลักของฝั่งตะวันออกนะที่ช่วยโรงพยาบาลลาดกระบังโรงพยาบาลแถวหนองจอกอะไรด้วยนะครับก็น่าจะเป็นตัวหลักที่ช่วยเราก็ต้องขอบคุณพี่ๆพยาบาลพี่ๆคุณหมอทุกท่านนะ ที่ทำงานหนักเนี่ยวันอาทิตย์ก็ไม่ได้กลับบ้านเนาะ หรือว่าทำจนชินแล้วเนี่ย
ชินแล้ว
คือถ้ากลับไปบ้านลูกสงสัยอะมาทำไมแม่ ใช่ไหมมากลับมาทำไม
คนที่บ้านเขาก็บอกว่าให้ไปอยู่ที่โรงพยาบาล
อ้าวเหรอแล้วมีห้องนอนมีอะไรอยู่ใช่ไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะ
อ๋อไม่มีเลยเหรอ
ที่จริงเรายังมีพื้นที่ที่จะขยายสำหรับรับคนไข้ได้อีกเยอะนะคะแต่ว่าเรายังมีปัญหาเรื่องของการขยายอัตรากำลังค่ะ
โอเคครับ
นะคะ
ดีนะก็คือมาวันเนี้ยเพราะเราก็เป็นห่วงไงเราอยากจะรู้จากคนที่ทำงานจริงเลย
ค่ะ
ว่าสถานการณ์เป็นไงแบบไม่ต้องไปฟังรายงานผ่านคนนู้นคนนี้ฟังแล้วเวียนหัว ก็มาฟังในหน้างานเลยว่าเฮ้ยมันเอาขาดเหลืออะไรไหมกำขวัญกำลังใจดีไหม แต่ดูขวัญกำลังใจก็ดีนะก็
ดีค่ะยังดีอยู่
ยังดีก็ยังเป็นแบบฟังพอเราเห็นแล้วเราก็สบายใจขึ้นนะแต่ว่าทางกรมใหญ่ก็พร้อมจะสนับสนุนทุกอย่างนะฮะ
ค่ะ
ว่าพวกเราคือด่านหน้าที่ต้องรบกับโควิดนะ
ค่ะ
มันก็ยังไม่จบแต่ว่าผมว่าชีวิตก็ต้องเดินต่อไปนะคือเศรษฐกิจอะไรมันก็ไม่ไหวละมันก็อาจจะอดตายแทนได้ แต่ว่าถ้าเกิดป้องกันตัวมันโชคดีอย่างคือมันไม่ได้รุนแรงมาก แล้วมันก็พอติดมันจะมีภูมิไหมถ้าติดแล้ว
มีภูมิค่ะ
มีภูมิใช่ไหมก็อาจจะมีภูมิขึ้นมาบ้างนะมันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวพาไปเดินดูโรงพยาบาลหน่อยดีไหมฮะ
ค่ะ
ดีค่ะ
เพราะว่า ประชาชนอาจจะไม่เคยมาดูภาษีของเขาที่ทำงานแต่ต้องบอกเลยว่าภาษีที่โรงพยาบาลนี้คุ้มค่า 100% นะเพราะว่าเป็นโรงพยาบาลหลักแล้วก็ทุกคนเนี่ยเห็นไหมว่าวันหยุดอะไรก็มาทำงานกันนะครับอันนี้จะสร้างที่จอดรถนะเพราะว่าประชาชนมาไม่มีที่จอดรถนะครับ นะ
ที่จอดรถไม่พอค่ะ
จอดรถไม่พอนะ
ฐานจอดได้500 คันค่ะ
เมื่อกี้เข้ามาก็แน่นแต่ก๋วยเตี๋ยวข้างหน้าก็คนแน่นจริงนะก๋วยเตี๋ยวปากซอย
มาวันธรรมดาท่านมาวันธรรมดาท่านจะต้องวนประมาณ 10 รอบ
ไม่มีที่ จริงเหรอ
ไม่มีที่จอด
อ๋
ที่จอดแต่วันธรรมดาเต็มหมดค่ะ
เดี๋ยวขอทักทายกับพวกเรานะเดินไปด้วยกันนะ
ค่ะ
โอ้น่ารักทุกคนเลยครับวันนี้ก็เซอร์ไพรส์นะเพราะมาไม่คิดว่าจะเจอใครกลับอยู่กันครบถ้วนเลย ท่านรองผอ.ท่านหัวหน้าท่านผอ.ก็เพิ่งกลับไปนะครับเสียดายไม่ได้เจอท่านนะคุณหมอแต่ไม่เป็นไรก็
อาจารย์อมรท่านพอดีท่าน
มีประชุม
เป็นงานอยู่และมีประชุมตอนบ่ายค่ะท่านประชุมกับสำนักอนามัยด้วยค่ะ
ใช่ใช่ นะ ก็ไม่มีวันหยุดนะครับเจ้าหน้าที่กทมในส่วนที่สำคัญนะวันหยุดก็ไม่ได้หยุดหรอกเพราะว่าต้องมาดูแล 24 ชั่วโมง
24 ชั่วโมงค่ะท่านโรงพยาบาล24 ชั่วโมงค่ะ
ใช่โรงพยาบาลมาได้นะครับ24ชั่วโมงนะ ก็ผมว่าทุกคนพร้อมฮะที่จะให้บริการประชาชนนะ เราก็เป็นฝ่ายคนดูอยู่ 15,000 คนนะ ทักทายหน่อยครับพวกเราทุกคนก็ให้กำลังใจพวกเรานะทุกคน
บอกอย่าเครียดมากค่ะมาโรงพยาบาลใจเย็นๆนะคะมีผู้มารับบริการเยอะค่ะ
ใช่ ก็น่ารักครับลงมาก็เมื่อกี้ก็คุยกันเฮฮาดี
ค่ะ
ครับบางทีอาจจะต้องรอนิดนึงเนาะเพราะว่ามันต้องมีกระบวนการ
ค่ะ ค่ะ
ก็ใจเย็นมาอยู่ถึงมือหมอแล้วก็ไม่ต้องกังวลนะครับ
ค่ะ
ทีนี้เขาก็แยกพื้นที่ดี
คือ ให้ท่านนั่งคอยเป็น one stop อะค่ะท่านอาจจะคิดว่านั่งคอยนานแต่ว่า
ครับ
ลำดับการตั้งแต่การตรวจของแพทย์ตั้งแต่การจัดยาการออกใบรับรองแพทย์อันนี้เจ้าหน้าที่รันให้ทั้งหมดค่ะท่าน
ครับ
ค่ะผู้ป่วยมาถึงเนี่ยซักประวัติเสร็จก็นั่งคอยเลยค่ะ
โอเค ได้ครับขอบคุณมากนะ
ค่ะ ค่ะ
ผมก็ต้องมาฟังพวกผู้เชี่ยวชาญแหละเพราะเราก็รู้จำกัดถ้าเรื่องวิศวะผมสู้ไม่ถอยแต่เป็นเรื่องหมอที่ถอยต้องให้คนรู้พูด แล้วก็วันนี้มันมีงานคือพวกงานในสวนน่ะงานหนังกลางแปลงเราก็ยังตัดต่อเพราะถือว่าอยู่กลางแจ้ง
ค่ะ
แต่ว่าก็ขอให้ใส่หน้ากากกันนะครับใส่หน้ากากล้างมือฉีดแอลกอฮอล์กันอะไรอย่างเงี้ยนะโอเค
ค่ะ เราไม่ผ่านคนไข้ค่ะอาจารย์
ไม่ผ่านเดินข้างล่างแล้วกันนะ
ดีกว่า
มา สวัสดีครับ
ส่งคนไข้
นพรัตน์มาส่งใครเนี่ย นพรัตน์อยู่แถวไหนเนี่ย
อยู่รามอินทราครับอาจารย์
อ๋อของกทมของกรมการแพทย์
ลงมาแพร่ครับอาจารย์
ทำไมไม่เอาไว้เองมาส่งให้ผมทำไมเนี่ย
นี่ตามสิ่งครับอาจารย์ส่ง
ตามสิทธิ์อ๋อสบายดีนะคนไข้เยอะไหม
สวัสดีครับอาจารย์
คนไข้เยอะ
หัวใจแข็งแรงสู้ๆอาจารย์
คนไข้เยอะไหมช่วงนี้
เยอะครับอาจารย์โควิดก็เยอะครับอาจารย์
โอเคแต่ไม่กลัวนะ
ไม่กลัวครับสู้อาจารย์
แต่ส่วนใหญ่อาการไม่หนักใช่ไหม
ไม่หนักครับอาจารย์
โอเคไม่เหมือนคราวที่แล้ว
ครับคราวที่แล้วหนักมาก
ใครแล้วโหด ใครแล้วโหดกว่า
ครับผมอาจารย์
อ้าว นี่พี่น้องประชาชนก็เป็นกำลังใจให้นะครับสวัสดีนะ
ครับอาจารย์
ส่งเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
โอเคครับโอ้โหนี่ปิดทึบเลยนะ
เลยก็ได้ไปนี่ก็ได้ค่ะไม่มีคนแล้วค่ะ
ไม่มีคนแล้วนะ อ๋อเคลียร์หมดแล้ว
แจกยาแล้วค่ะ
จะทำมาถ่ายรูปเหรอเอามา มาเลยมาเลย
เอามาค่ะถ่ายให้ค่ะ
มา
เอาโทรศัพท์เข้ามาด้วย เดี๋ยวถ่ายให้
มาเลย วันนี้ถ่ายกับที่โรงพยาบาลนพรัตน์ ขอบคุณนะครับ
เจอกัน
โอเค
มาเลี้ยงมาเลี้ยงมาเลี้ยง
อันนี้คุณหมออะไรเนี่ยหรือไง
พยาบาล
พยาบาลน่ารักจังเลยครับแต่ละคน ไม่มีวันหยุดนะครับวันอาทิตย์ ก็ไม่ได้อยู่ครอบครัวก็มาอยู่กับพวกพี่น้องประชาชนนะ ถ่ายด้วยกันไหมจ๊ะน้องศิรินาถมา
ถ่ายรูปเลยค่ะ
เหนื่อยไหมจ๊ะเนี่ยฮะ
อ๋อไม่ไหนค่ะ
สู้ๆใช่ไหม เดี๋ยวให้ ขอบคุณนะครับมา
ชนมือค่ะชนมือ
ชนมือกัน
ชนมือชนมือ
โอเค ขอบคุณนะครับเป็นตัวแทนน้องๆพยาบาลมา ได้ครับมาเลยจานีมาทำอะไรจ๊ะเนี่ยเหรอ
แม่บ้านทำความ
แม่บ้านดูรูปเลยเนี่ยนู่นดูตรงนี้
ไปไหมไปไหมถ่ายให้มา
แม่บ้านก็สำคัญนะเนี่ยฮะเหนื่อยไหมจ๊ะ คนไข้เยอะแล้วเหนื่อยไหม
ทุกจุดเลยค่ะ
โอเคขอบคุณนะจ๊ะ สู้ๆนะทุกคน ขอบคุณนะจ๊ะนี่ขอบคุณนะครับ อ้าวนี่ใครคนนี้เนี่ยเหรอ พยาบาลเหรอจ๊ะ
ครับ
เหนื่อยไหมพยาบาล
ครับอาจารย์
วันนี้ไม่ทำวันนี้ไม่วันหยุดไหมเนี่ยเหรอ
ไม่ครับ
ไม่หยุดนะบ้านอยู่ไหนครับ
บ้านอยู่นครศรีธรรมราชครับ
สู้ไหม
สู้ครับ
โอเคช่วยกันดูแลประชาชนนะ
ครับ
ขอบคุณนะครับ
วันนี้เที่ยวที่แล้วใส่ PAPR แล้วเป็นลมค่ะ
เอ้าเป็นลมเหรอทำไมอ่ะร้อน
มันร้อนครับ
หายใจไม่ออก
ใช่ครับ
แล้วแบบหนักไหม
ก็หนักอยู่ครับ
ต้องผายปอดไหมไม่ต้อง
ไม่ต้องครับ
อ๋อเป็นลมเพราะร้อนนะดิ
ครับ
โอเคครับ โอเคเดี๋ยวเราถ่ายทางขวานะไม่ให้เจอคนไข้นะไม่เป็นไรหรือไงไปอย่างนี้ได้ไหม
ได้ค่ะเดี๋ยวเราเข้า ER ด้านนี้ค่ะ
โอเค เราต้องไม่เห็นนะแต่ว่าก็นั่งกันเต็มเลยฮะก็ถือว่ามันไม่ได้นะเรื่องธรรมดาเนาะ
เข้าทางข้างในก็ได้ค่ะ ER อยู่ด้านนี้ค่ะ
โอเคสวัสดีจ้า อยู่ไหนจ้ะเนี่ย
FC มาค่ะ
ได้จ้า นี่อยู่กระทรวงอะนะอยู่ที่ไหนนี่ห้องแลบเหรอเหนื่อยไหมเนี่ย สวัสดีจ้า
ขอถ่ายรูปด้วยนะคะ
นี่ถ่ายไลฟ์อยู่นะไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เอาถ่ายเลยจ้า
ยืนค่ะพี่ถ่ายให้มา
ชนมือด้วยชนมือด้วย
ตอนหนูติดตัวมากเลย
มา
หนึ่งสองสาม
โอเค โอเค นี่เราก็มาที่ตึกอุบัติเหตุฉุกเฉินนะ ER นะแล้วทำอะไรอยู่เนี่ย
ค่ะอยู่ห้องแลบค่ะอาจารย์
โอเคเฮ้ยผมว่าเราจะหยุดไลฟ์แค่นี้ก่อนดีกว่านะเพราะเดี๋ยวเราจะเจอคนไข้เยอะก็ต้องฝากว่าพวกเรา ช่วยกันดูแลดีไหมครับดูแลตัวเองนะ โรงพยาบาลพร้อม แต่ว่าให้พวกเราช่วยกันดูแลด้วยใส่หน้ากากล้างมือนะครับไปดูคอนเสิร์ตก็ใส่หน้ากากไปดูหนังก็ใส่หน้ากากนะสวัสดีจ้าอันนี้มีแต่พวกเราจะไม่มีคนไข้นะโอเค ดีนะครับสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะ ขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณพี่พยาบาลทุกคนนะ ดีครับโรงพยาบาลสิรินธรพร้อมนะ ขอบคุณนะครับพี่รปภดูแลคนไข้ดีไหม เยอะไหม วันนี้ก็เริ่มน้อยลงนะ ครับ โอเคแล้วดูเห็นไกลๆแต่คนไข้ก็อยู่ไกลๆทางขวานะทางซ้ายนะไม่ได้เยอะมากดีขึ้นแล้วน้อยลง โอเคเดินเข้าไปข้างในได้ไหมเนี่ยได้ไหมไม่มีอะไรนะขอบคุณนะครับ ได้นะจ๊ะเรียบร้อยดีนะ อันนี้เป็นฝ่ายฉุกเฉิน อันนี้ต้องคัดกรองไหมเนี่ย ต้องคัดกรองโควิดไหม
คัดกรองเขาอยู่เลยค่ะ
โอเคแล้วเดี๋ยวถ่าย ป้ายถ่ายอะไรไปสวัสดีจ้าเป็นไรลูกเป็นไรเนี่ย
ข้างใน
จากรถสิบล้อ
เฮ้ยไม่เป็นไรเปล่า
ไม่รู้ยังไม่ได้ตรวจเลย
สลบเหรอ รู้สึกตัวไหม
จำไม่ได้
โอเคเอาดูหน่อยนะคนนี้ โอ้ อันนี้ห้องยานะโอเคเราไม่เข้าแล้วนะเพราะเดี๋ยวจะมีผู้ป่วยเดินข้างๆไปแล้วกัน ไปสวัสดีจ้าทุกคน โอ้นี่ขนาดวันอาทิตย์ก็แน่นนะครับพวกเราสวัสดีทุกคนนะครับ เรียบร้อยดีนะจ๊ะทุกคน โอเค โอ้ทุกคนก็ทำงานกันเต็มที่นะครับสวัสดีครับพี่
ครับผม ขอถ่ายรูปขออนุญาตถ่ายรูป
ได้ถ่ายเลยมาเฮ้ยกลับหน้าก่อนดิ
ภาพหน่อยครับ
กลับกล้องก่อน โอเค
ครับผม
โอเค ไปดูตึกที่ไม่ได้ใช้งานใช่ไหม อันนี้เข้ามาในโรงพยาบาลแล้วก็เรียกคนไข้มาเมื่อกี้ใครเรียกผมนะ เอาเลยจ้า เอาเลยจ้า นี่อยู่กรุงไทยอยู่เนี่ย
ค่ะหนูมากรุงไทยมาหาหมอค่ะ
เรียบร้อยดีไหมบริการที่นี่โอเคนะ
ค่ะ
พี่พยาบาลมาเลย
อาจารย์คะถ่ายรูปหน่อยค่ะ
ได้ครับ โอเคเคยแล้วได้แล้ว โอเค เชิญเลยจ้าพี่พยาบาลเอาไหม เอามา ซื้อซาลาเปามาฝากนะได้กินยัง อ้าวอยู่ไหนอย่าลืมไป เอาไปแจกไปดิเดี๋ยวเย็นหมด ขอบคุณนะจ๊ะ ไปแล้วนะโอเค สวัสดีจ้ะเป็นไรวันนี้เป็นไรกัน สบายดีนะ บ้านอยู่แถวไหนจ๊ะอ้าวให้ฉันถ่ายให้เธอ โอ้มาไกลเนี่ยลาดพร้าว โอเค ไป
ขอผู้ว่าหน่อย
ครับผม ไม่เอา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 ห้ามพูดห้ามพูดเรื่องนี้ไปละ <laughs> ไม่เอาครับไม่เอาครับไปละอยู่ผู้ว่าเนี่ยสบายดี ขอบคุณนะครับ ได้จ้าได้จ้าได้ โอเคจ้า โอเค
อยากถ่ายด้วยถ่ายทีเดียวเลยรบกวน
โอเคโอเค ไปแล้วเดี๋ยวต้องไปแล้วผมลืมไปเลยเดี๋ยว งั้นเดี๋ยวเราควรจะอยู่แค่นี้ก่อนนะไลฟ์เดี๋ยวผมจะได้เดิน งั้นเดี๋ยวขอลาผู้ชม ก่อนนะ
ขอหน่อยนะคะหัวหน้า
เอาพวกเราลาผู้ชมก่อน บอกว่าไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวเราจะช่วยเดินดูแลนะครับก็ใส่หน้ากากดูแลตัวเองด้วยนะพยาบาลจะได้ไม่เหนื่อยมากจ๋า
ฝากบอกป๊าป๊าหน่อยฝากบอกป๊า
สวัสดีป๊าป๊าดูแลตัวเองด้วยนะแข็งแรงนะสวัสดีครับโอเค ให้ทำอะไรก็ทำทั้งหมดครับไม่มีปัญหาครับสบาย โอเคงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตลาก่อนแล้วเดี๋ยว